Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ BETFLIKSTAKE ครับผมหวยกินเนื้ออีกแล้วผมกับสเต็กครับผู้ชมนะมา ลุยกันครับผมก็ทุน standard ครับผมอยู่ที่ 3,000 บาทคุณผู้ชมนะลองจัดดูหน่อยครับผมว่ามันจะพอได้เล็มไหมคุณผู้ชมนะ ตอนนี้อะไรมาเอ่ยดูก่อนครับผมดูก่อน น่าจะสลับยาวนะ เรียบร้อยแดงครับผม <laughs> คิดว่าจะสลับครับผมเราจะสลับไปต่ออีกอันนี้ในเมื่อมันมาแล้วผู้ชมนะอ่ะลงต่อครับผม ลงต่อไปแล้วกัน ตอนนี้แถวหนึ่งเป็นคู่ สองเป็นคู่สามเป็นคี่เราเล่นแถวที่หกนะผู้ชมนะเป็นหน้าคี่นะ เพราะว่าเราจะเล่นให้แถวห้ากับแถวหกมันตัดกันคือแถวใดแถวหนึ่งเป็นคู่อีกแถวหนึ่งต้องเป็นคี่ผู้ชมนะ เมื่อก่อนผมจะเอาเทคนิคนี้ไปเล่นแถวหนึ่งกับแถวสองแต่พักหลังๆผมจะมาเล่นแถวห้ากับแถวหก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันออกบ่อยครับผมแถวหนึ่งกับสองก็มาเหมือนกันครับผมแต่มาไม่บ่อยเท่าห้ากับหก อ้าวเรียบร้อยไหมเอ่ยโอ้ยยังอุตส่าห์มาเสมออีกเฮ้ยยังวะ เอา ไปต่อครับผมก็ยังดีกว่าเสียแล้วกันผู้ชมนะ3,000เหมือนเดิมครับผมไม่มีหักค่าอะไรไปนะผู้ชมนะแต่ถ้าเป็น เสือมังกรนะเรียบร้อยครับผมมาแดงต่อไปครับผม ถ้าเป็นเสือมังกรเรียบร้อยผู้ชมนะถ้าออกเสมอแบบนี้เราใส่เต็ง 3,000 อย่างเงี้ยเราก็โดน 1,500 ผู้ชมนะ คือโดนครึ่งนึงอ่ะใส่เยอะโดนเยอะครับผม จังหวะขึ้นใหม่ด้วยจังหวะขึ้นใหม่แล้วก็ตัดเหมือนเดิมผู้ชมนะตัดเหมือนเดิมผมโอ้โหแม่งหน้าเก้า เอาดิเรานี่หว่าครับผมเราไปลุ้นอะไรวะนะ <laughs> คิดว่าแต่เขาหน้าเก้าเราหน้าเก้านี่หว่าโหยเอาโอเคครับผมมาแล้วผู้ชมนะที่ 6,000 ครับผม <laughs> เรียบร้อยตัดจริงด้วยเมื่อกี้แถวแรกมันจะเป็นน้ำเงินสองแดงสองมันขึ้นมามันตัดเราเปลี่ยนน้ำเงินครับผมเห็นไหม แถวหนึ่งเป็นหน้าคี่เราเล่นแถวสองเป็นหน้าคู่คือว่าแถวหนึ่งคือเป็นแดงสามน้ำเงินหนึ่ง แถวสองเราก็เล่นแดงสองน้ำเงินสองเพื่อให้มันตัดกันนะผู้ชมนะ มารอดไม่รอดครับผมเดี๋ยวรู้กันครับผม เดี๋ยวรู้กันมา ชูวับมาขอบเข้า ชูวับมาหกเข้าครับผมมีแต้มมีแต้มอยู่ครับผม มีแต้มอยู่มันโอ้โห แม่งยังอุตส่าห์เสมออีกผู้ชมนะ ไม่รู้เป็นไงบาคาร่าช่วงนี้แม่งเสมอเยอะมากบ่อยมากมีทุกรอบมีทุกห้องที่เข้ามาเล่นนะผู้ชมนะ โอ้ยจะหนียังไงวะ การที่ว่าห้องเสมอเยอะๆบางคนก็มองว่ามันเล่นง่ายเล่นแต่เสมอไปแต่บางทีอาจจะรู้หรือไม่ว่าโหเราไม่อยากจะสูญเสียในสิ่งที่เราเดาเอาอ่ะผู้ชมนะแดงดีกว่าผมเปิดนี้ คือมีเสมอติดอยู่ที่แถวอะก็เหมือนว่าเดาเอาอะนะผู้ชมนะคือมันไม่เป็นเทคนิคอะไรเลยอะ เดาไปเรื่อยๆครับผม ต้องพึ่งดวงอย่างเดียวดวงกับปาฏิหาริย์นะผมมายังไงลงต่อดีเพื่อนเห็นไหมตัวเดิมอะน้ำเงินตัดเสมอมันยังลงต่อเลย เอาอีกแล้วแม่งแต้มสูงเลี้ยวเอาลดแต้ม เอาไพ่คู่หรือยังไงวะเนี่ย โอ้ยเอาเรียบร้อยก้าวหลังสวยงามมา 4,000 ครับผมสวย น้ำเงินเห็นไหมน้ำเงินเสมอมันยังลงอันนี้เปอร์เซ็นต์แม่งโอกาสที่ว่ามันตรงน่ะเขาไพ่หลักอ่ะมันจะตรงกว่าเขาไพ่รถแมพอีกนะผู้ชมนะถ้ามีจุดให้สังเกตนะ พอได้เล่มครับผม 7,000 โหเล่นมาตั้งนานได้ 7,000 นะผู้ชมนะ ใส่ต่อไม่รอครับผมมาจัดไป อันเก่ามันจะมี1 2 3เสมอปุ๊บไหลลง3อันนี้เราไหลไหมที่2นะผู้ชมนะ ยังไงยืนหน้าขี้ต่อเพราะว่าตอนนี้ แถว1 2 3คือเป็นหน้าคู่เอ้ย2 3เป็นหน้าคู่แถว1เป็นหน้าขี้นี่หว่ายังไงแม่ง5แต้มเรา โอ้โห อย่างวะ นี่แหละเวลามันมีเสมอมันก็อ่านยากประมาณนี้ชมนะ แถว4แม่งติดเสมอคราวนี้แถวที่5แล้วมา แถวที่5ไม่มีเสมอตอนนี้มันคือน้ำเงิน2แดง1มาน้ำเงินเต็มไหมครับผม ยังไงครับผมรอดไม่รอด โอ้โหเป็นอะไรที่ว่าไม่ชอบห้องเสมอมากนะผู้ชมนะเวลาห้องอ่านห้องเสมอมันอ่านไม่ออกครับผม มันเล่นมันต้องเล่นเสี่ยงดวงอย่างเดียวผู้ชมนะคือว่าวัดใจอย่างเดียวครับผม เอาดิเอาดิเสียแต้มสวยยังไง โอ้โหแม่งยังไงวะเนี่ยทำมือแบบนี้ว่าแล้วเชียว โอ้โหแม่งเหลือเกินว่ะ โอ้โหอย่างวะ ล้วนๆผู้ชมนะจะใส่ไปก็กลัวแม่งไม่ออกคุณผู้ชมนะ เอาใส่หมดตาครับผมเหมือนเดิมแล้วกันน้ำเงินนะผู้ชมนะ ดูตัวล่าสุดนะครับเนาะก็ตัดเสมอลง1ยังไงครับผมมา เริ่มเหงื่อออกเหงื่อแตกแล้วครับผม จะรอดไหมวะเนี่ยเอาหน้าสวยป๊อกแล้วน้องป๊อกแล้วน้องเรียบร้อยป๊อก8สวยโอ้โหแม่งสู้มาตั้งกี่ไม้ชมนะพึ่งได้ครับผม โอ้โหแม่งเหนียวจริงๆครับผมยอมใจเลยครับผม ขอไปต่อแล้วกันนะชมนะยังไม่สุดครับผม 10,000มันน้อยไปนะชมนะโอ้ยมันทำให้เราเสียเวลามานานมากเอาหมดตาครับผม มันเป็นเขาไพ่ที่ว่าไม่สลับกันเยอะจมนะส่วนมากจะไหล ส่วนมากมันจะไหลแต่ว่าเล็กน้อยมีไม่เยอะที่ว่าสลับแค่ครั้งเดียวเห็นไหมสลับ2ครั้งอะ ที่เหลือลงทั้งหมดเลย4แต้มยังไงต่อเอาเรียบร้อยป๊อกเก้าแล้วน้องป๊อกเก้าแล้วน้องสวยงามเอา สะใจแล้วผม20,000โอเค โอ้โหเอาซะเหงื่อแตกเลยผู้ชมนะก็เอาละหนีดีกว่าผมไม่สู้แล้วยอม <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ